เมื่อไม่กี่งวดมาเนี้ยเฮียพลน่ะมาไหว้พระครับผมไปจุดธูปเพื่อขอเลขแล้วถูกรางวัลที่สาม
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
เฮ้ยของพี่ก็เก้าป่ะ นี่ห้า เนี่ยเก้าเนี่ยห้า
แต่โบมีทริคคือ เราจะไม่ซื้อจนกว่า เจ้าของร้านจะเรียกว่าวันนี้รวยซื้อไหมลูก
คุณพ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวย เทพจ๋าช่วยลูกด้วยแม่
หลาย ๆ เมนูเป็นเมนูที่เล็กไม่เคยกินเลย
มันคือเนื้อส่วนไหนของกระเบนอะ
เนื้อเลยตรงตัวมันเลย
ถูกหวยรักษาเบาหวาน องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
กุ้งอีกหนึ่งเลยครับ
กับข้าวแม่เมาเรื่องหวยอีก ฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็น
น้องหมึกไข่นี่มาเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะ
ร้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีกแม่พูดจนอยาก
เฮ้ยชลบุรีของกินดีเยอะเยอะมาก ๆ เลย